มาเลี้ยงส่งไอ้ไส้เพิ่นกลับบ้านครับไทยหนองบัวลำพู <laughs> อยู่5 ปีแล้วครับ5 ปีจักเดือนนะครับ
5 ปี 6 เดือน 10 กว่ามื้อ ฮะ
ไปเคลียร์เงินทองหยังหรอบ่
เขาว่าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ติ
รับใบรับ ขึ้นไปเคลียร์เงินแล้วก็ เอาใบรับรองแพทย์
กลับบ้าน เดี๋ยวว่าอายุ50,000เช็คคุณบ่
เขาเจ้าอ่านไว้6
60,000หมดแล้ว มาซุปเปอร์สตาร์ไหม ซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ไหม
ละยังหอดบ้านเฮา
คือตบมือให้หน่อยเนาะ มาเลี้ยงส่งไอ้ไส้เพิ่นกลับบ้านครับไทยหนองบัวลำพู <laughs> อยู่5 ปีแล้วครับ5 ปีจักเดือนนะครับ
5 ปี 6 เดือน 10 กว่ามื้อ
ยังล่ะ
แมวกินเป็ด โอเว่น ครับ
จะมาไม่ผม ผมก็ง่ายมาจากไอ้คุณ ง่ายมาจากลุง
อยู่ไปสู้ไป อยู่ไปสู้ไป
เอาไปเคลียร์หรอครับเงินท่อง
ฮะ
ไปเคลียร์เงินท่องหยังหรอบ่
เขาว่าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ติ
รับใบรับขึ้นไปเคลียร์เงินแล้วก็ เอาใบรับรองแพทย์
กลับบ้าน เดี๋ยวว่าอายุ50,000เช็คคุณบ่
เขาเจ้าอ่านไว้6
60,000หมดแล้ว
เขาเจ้า อยู่ร่วมกันนี่อ่านไว้6
เอา เก้าอยู่ไสล่ะต้องถามบาสครับ
บ่เห็นนะว่าเก่าเก่ามันมาละหมู่
มาได้จะได้กราบเฮามาดิ
คนไทยกับคนบอยอยู่ร่วมกันนี่มาห้องกันครับเนี่ย
เอากินเขาแล้ว
ครับครับ
พูดไปเขางานเขายังกัน
เห็นแล้วครับนี่โอ้ผมเอาผู้ใดที่เป็นไล่ต่อไปครับ
ผมครับผม
มาไหนมาไล่ต่อไปตั้งศรีสะเกษ อันนี้ใครจะไล่ต่อไป
บ่แน่บ่แน่
โอ้แน่ มาซุปเปอร์สตาร์ไหม
ซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์ไหม อันนี้กินข้าวกินน้ำครับ ครอบครัว <laughs> เอายิ้มเนี่ย <laughs> ได้ลาบเป็ดครับลาบเป็ดอำเป็ดกินสู้กันกิน บรรยากาศเลี้ยงส่งกลับบ้าน
เขากินน้ำนี่
ใช่แล้วครับ
ได้เขากินน้ำเขาการ
ฮะ
ทั้งอำทั้งลาบด้วยนี่
เทียมมึงโน่นเลย
ก็เป็นแต่เสียบแล้วหมอนั่นไหม
จัด
เทียมโน่เทียมเราวิจารณ์นี่
ครับ เมืองหมอนี่ครับกินเขาก็ลาบเป็ดมา มา
มันกินกูยาง
โอ้โต้
เยี่ยม
ซอยจุ
โน่นี่เทียม
ด
เทียมนั่น
ดำเกิน
อันนี้นี่เอาดำเทียมผู้คนเทียมนี่
ตอนขาเป็ดมันไห้น้ำเป็ด แต่ว่า
เทียม
ตอนเป็ดลุกมันมากินเป็ด
ทำเป็ดได้ครับเดี๋ยวได้
นครเทียม
โอ้
ได้ยินไหม
ตาเยี่ยม
โต้
ไห้แม่น้ำเป็ด พ่อเป็ดพ่อกินมา
อ๋อ เนี่ยละควนมา ไอ้ท้ายลูก หมอนี่กินลาบมาโอ้ หนาวหลังฝนอากาศหลังฝนตก
มาแม่กินข้าวไหมแม่
มากินข้าวกินน้ำครับมา
มากินน้ำแม่
ปราสาทก็ให้รูปเมียมาสู้เหรอปราสาทวะให้รูปเมียส่งให้เขาเบิ่งมันเหรอปราสาท
<laughs>
เมียเขามันเหรอวะ เขาม้วนมาหนอกเขาม้วนก็มาหามัน
นี่ครับบรรยากาศเลี้ยงทรงค่ำๆครับ แล้วนี่ก็แต่งเกือบบุดมาแล้วเราจะไปเฮ็ดงานต่อ นี่ครับกินข้าวกินน้ำกัน มาที่กินข้าวต่อครับเมื่อกี้ฝนตก ไอ้เนี่ยก็ เพื่อนทำงานกลับแล้ว เหลืออยู่เรื่องไง ไปกินลาบเป็ดต่อครับ ง่ายเขาบ้างในเมื่อกี้ฝนตก
ทำมีหน่อยเนี่ย
ได้ไหมวะ
นะ กำลังเก็บภาพกันช่วงนี้
โอ้ยได้อุ้มด้วย ไม่ได้อุ้ม ทีมงานเมาอย่างเดียว
นี่นะบรรยากาศการเป็นอยู่เมืองนอกนี่แหละครับแต่อยู่นี่เพิ่นอยู่แบบแคมป์ใหญ่จักหน่อย นี่ครับมองอยู่แถวแคมป์ใหญ่จักหน่อยครับ ห้องละ2 คน2 คน2 คนครับอันนี้ห้องเก็บของครับนี่ หลังคนกับ2 คน หลังน้ำมันกับ2 คนครับอันนี้ห้องน้ำครับนี่ เดี๋ยวจะพาเขาเบื้องห้องน้ำด้วยครับ โอ้นี่ได้เป็ด นี่ครับห้องน้ำอันนี้ห้องไทย เอาพูดห้องอาบน้ำครับ นี่ครับ ห้องอาบน้ำ อาบน้ำไส้สวนอยู่น้ำกันทั้งที่แหละครับ นี่ห้อง โถห้องซักโครกครับ เก็บสวนให้ยังกินปกติผมอยู่ในฟาร์มครับผมมันขามมันทั้งผีซื้อ มาผูกแขนไอ้ไส้เพิ่นมือนี่ครับ ในฟาร์ม
โอ้ถ่ายห้องน้ำก็เสียหมดแล้วเนาะ
ถ่ายห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำก็เสียหมดนายจ้างก็ไม่เอามาเนาะ
ได้ลบ
นายจ้างก็มาซ่อม
<laughs> น้ำร้อน เอาพี่เอไปไหนพี่เออยู่ไหน ยังไม่เลิกงานเหรอ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนที่ได้เก็บเรื่อยๆ อาหารรักอาหารรักกันเนี่ย
นะครับ หาหลัก
เดี๋ยวให้ทาไข่ครับย้ำนาวไว้แบบนี้แหละ
ไฟไหม้แล้วหมานะ
บ้าหอพริกอยู่เนาะ
<laughs> นี่ครับหนาวหนาว
ที่สาวได้
ฮะ
เลิกแล้วเฮ็ด
ว่าแล้วครับพันกว่าคนเหรอติดตาม